สวัสดีครับ วันนี้ขอนำเสนอต้น บราซิลเลี่ยนโรสวูด นะครับ หรือว่า dalbergia nigra นะครับ ต้นนี้ก็อยู่ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ กำลังจะผลิยอดอ่อนออกมานะครับ มีด้วยกันอยู่สามไซส์นะครับ จะให้ดูนะครับ บราซิลเลี่ยนโรสวูด นะครับ หรือว่าพยุงนอกนะครับ ไม้พยุงอันดับหนึ่ง อันดับต้นๆนะครับ ที่ใช้ทำเฟอร์นิเจอร์และกีตาร์ราคาเป็นแสนเป็นล้านนะครับ เกิดจากไม้ตัวนี้แหละครับ ต้นถัดไปครับ ต้นนี้ก็อายุน่าจะประมาณสัก ห้าหก เดือนได้แล้วนะครับ ยอดอวบอิ่มมากเลยนะครับเพิ่งได้มานะครับ สักสองอาทิตย์นะครับ อีกต้นหนึ่งครับ ต้นนี้ใหญ่มากๆครับ น่าจะประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนนะครับ บราซิเลียนโรสวูด หรือ dalbergia nigra นะครับ ไม้ที่กำลังเป็นที่นิยมนะครับ <coughs> ในวงการนะครับ นักสะสมไม้นะครับยอดอ่อนสวยมากนะครับ ให้ระวังนะครับ หนอนนะครับ หนอนตอนเช้าจะเข้ามากัดกินยอดนะครับ ทำให้ต้นชะงักนะครับ ต้นนี้ก็ได้มาในราคา สองพัน นะครับ แล้วพี่เขาก็ใจดีนะครับ แถมถั่วงอกมาให้ด้วยนะครับ ถั่วงอก dalbergia nigra นะครับ ให้มาลุ้นเอานะครับฝากไว้ด้วยนะครับ ชอบน้ำนะครับ แต่ไม่ชอบน้ำขังนะครับ นี่แหละครับ ต้นถั่วงอกของ dalbergia nigra นะครับ หรือบราซิเลียนโรสวูดนะครับ ที่พี่เขาแถมมาให้นะครับ เป็นถั่วงอกเล็กๆนะครับ ผ่านมาสองอาทิตย์นะครับ เริ่มโตครับ ต้นนี้น่าจะได้ลงลงดินราวเดือนพฤษภานะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็น่าจะเหมาะสำหรับพอลงดินได้แล้วแหละ ฝากไว้ด้วยนะครับ ณ สวนป่าคันนาบิดรมารดาสร้าง จังหวัดสุรินทร์ครับ สวัสดีครับ